สวัสดีนะครับ สำหรับ คนที่ติดตามเพจ HANDURO นะครับวันนี้ผม มีข้อมูลมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับ 6.2 กิโลวัตต์นะครับ มีคำถามมาจากลูกค้านะครับว่าทำไมเวลาเขาใช้โหลด ที่มีแรงสตาร์ทสูงๆเนี่ยชิโน timer ของเราถึงตัดนะครับพี่
ครับก็ เพราะว่ามีการ set limit กระแสฝั่ง output นะครับผมเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ตัวอินเวอร์เตอร์มีปัญหาเวลาลูกค้าเอาไปต่อใช้งานเป็นแบบพวกโหลดที่กระชาก กระแสสูงเนี่ยครับถ้าเราไม่มีการ limit กระแสไว้ตัวเครื่อง ภาคอินเวอร์เตอร์อาจจะมีการเสียหายได้เนี่ยครับก็เลยมีการ limit กระแสฝั่ง output เอาไว้ครับผม
โอเคครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ฟังคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ได้ข้อมูลจากพี่ต้อมช่างซ่อมไปพอสมควรแล้วนะครับก็ มีข้อสงสัยอะไรนะครับทักเข้ามาสอบถามที่แฟนเพจได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ข้อมูลติดต่อไว้ด้านล่างนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ